ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นหนังสือดวงมหาโชคนะครับ เอฟ ซี ถามหามานะครับก็แอดก็ลืม ลงให้นะครับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่อง แอด chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับมาดูกันเลย สำหรับงวดนี้เนาะ เด่นที่ห้ากับสี่นะครับห้ากับสี่ งวดที่แล้วเดี๋ยวแอดดูแป๊บนะครับ ดวงมหาโชคเหรอ งวดที่แล้วเจ็ดกับสามมาคู่เลยนะครับ เข้าคู่เลยเนาะ ชุดล่างก็เข้าไปที่ห้านะครับสี่กับห้ามาคู่กันเลยนะครับ ก็สูตรกำลังเดินนะครับแต่งวดหน้าเป็นสัญจรนะสัญจรก็ระมัดระวังด้วยนะครับ วันนี้ให้เด่นที่ห้ากับสี่นะครับส่วนรองศูนย์ เจ็ด สองนะครับศูนย์ เจ็ด สอง ตัวเด่นกำลังเดินนะครับแต่ว่าตัวจับคู่ไม่ผ่านเนาะ ก็มาดูที่หน้านี้นะครับมาดูที่หน้า งวดที่แล้วก็เข้าไปนะครับ ที่ จับคู่นะครับ งวดที่แล้ว สี่มานะแต่ว่าไม่มีสี่ห้าเนาะ หนึ่งสี่ห้า สามเจ็ดนะครับ ของเก่าอยู่ฝั่งขวามือนะครับแอดจะเขียนสถิติลงให้อยู่นะครับ ก็ดูกันเอานะครับ ส่วนมาร์กไม่ได้ซื้อมานะครับมาร์กไม่ได้ซื้อมา ก็ตามกำลังของเรานะครับตามกำลังของเราแอดไม่ทำ นั่นนะครับเพราะว่า YouTube เดี๋ยวนี้กว่าจะสร้างตังได้ก็หลายเดือนนะบางทีก็สองเดือนบางทีก็สามเดือนนะครับ ทำตามกำลังเนาะ ทำแล้วลำบากเจ้าของก็แอดก็ไม่ค่อยทำนะ ว่าไม่มีสปอนเซอร์เนาะสปอนเซอร์ไม่เยอะเหมือนเขานะสปอนเซอร์ไม่เยอะเหมือนเขามีอยู่ สองสาม ท่านเองนะสปอนเซอร์เนาะ ก็งวดที่แล้วให้เจ็ดกับสามมาที่เจ็ดสามนะครับ ก็ตามต่อนะงวดนี้ห้ากับสี่นะห้ากับสี่แอดก็ชอบอยู่นะครับ แอดก็ชอบอยู่คิดว่าจะเข้าอีกอยู่นะครับวันนี้ ศูนย์ ห้า สอง ห้า เจ็ด สี่แล้วก็สี่ สองนะครับ วันนี้ ชอบอยู่นะครับ ก็ไปกันต่อนะครับที่หน้านี้เนาะ หน้านี้ก็เข้าห้าสี่นะครับ วันที่แล้วเนาะ ชุดเน้นด้วยนะครับโดนชุดเน้น ชุดรองก็มาที่สี่ห้านะครับ หนึ่ง สี่ ห้า สาม เจ็ดนะครับ ของเก่าแอดจะเขียนสถิติไว้ให้อยู่นะครับก็ดูเอานะครับฝั่งขวามือเนาะ วันนี้นะครับแปดกับเจ็ด แปดกับเจ็ด ก็สามแปด ห้าหนึ่ง สามห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วนชุดรองนะแปดศูนย์ แปดสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามนะครับ แปดหนึ่ง แปดสี่นะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่นะครับ แปดสอง แปดห้านะครับเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดห้านะครับ มาที่หน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็น เลขด่วนธุดงค์นะครับ ก็งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าแคปไว้นะครับแคปไว้ใครสายแคปครับ ให้ อืมสี่ ใช่ไหม ต้องดูก่อนนะครับ สามเจ็ดเผื่อใครตามนะเผื่อใครตามเนาะ เดี๋ยวให้แคปก่อนครับ ไปกันต่อนะไปกันต่อเนาะ วันที่แล้วลาบลอยกลับมาเดินต่อนะลาบลอย มาสองตัวเลยนะครับหนึ่งสี่ห้าเนาะ ล่างออกสามเจ็ดนะครับ หนึ่งสี่ห้า สามเจ็ดครับ กองวันที่แล้วของแม่ชีเงิน จับคู่เข้าไปที่สามเจ็ดนะครับ สามเจ็ดเขาไม่ได้ให้บนล่างนะครับเขาไม่ได้ให้บนล่าง ก็ตามต่อนะครับวันนี้เนาะ มาท่าหน้านี้นะครับ เอาเสาเอกนะครับสองห้าหกแปดนะครับสองห้าหกแปด วันที่แล้วไปที่ล่างนะครับไปที่ล่างเนาะเจ็ดหกสองหนึ่งนะครับ มาที่เจ็ดนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เจ็ดสามตัวกลับนะครับ มาที่เจ็ดนะครับสำหรับ ชุดคู่เงินสิบหกชุดนะครับ หนึ่งสี่ห้า สามเจ็ดนะครับ สำหรับชุดแม่ตะเคียนนะครับเข้าไปที่ห้าสี่นะแม่ตะเคียน หนึ่งสี่ห้า สามเจ็ดนะครับ ก็สไตล์ใครสไตล์มันนะครับสไตล์แอดก็แบบนี้นะครับ อาจจะไม่ถูกใจใครบ้างถูกใจใครบ้างนะครับ ก็นี่นะครับหนึ่งสี่ห้าสามเจ็ดเนาะ เอาไปที่สี่กับห้านะครับสี่กับห้า ตามต่อนะครับสามเจ็ดเก้านะวันนี้เนาะสามเจ็ดเก้านะ ก็มาดูที่เฮาเสาเอกนะครับเฮาเสาเอก สองห้าหกแปดครับสองห้าหกแปด ก็ตามต่อนะวันนี้แคปแล้วก็ไปนะ เอ็ดไม่ได้ตามนะหน้านี้ พ่อแก่ให้โชคนะ พ่อแก่ให้โชคกับเลขมหาโชคนะ ท่านใดที่ตามอยู่ก็มารับไปนะ มารับไป งวดที่แล้ว สี่หกเก้าแปดนะมาที่สี่เนาะ เลขมหาโชคนะ เข้าไปที่สี่นะ หนึ่งสี่ ห้าสาม เจ็ดนะ ก็เลขพ่อแกนะเข้าไปที่สามเจ็ดเนาะถ้าตัดเล่นนะ แต่ถ้าจับคู่ไม่ผ่านนะจับคู่ไม่ผ่าน พ่อแกให้สามกับหกนะ มีสามเจ็ดอยู่ตรงนี้นะไปลงไปล่างนะ ลงไปล่างเนาะ ก็ตามต่อนะตามต่อใครที่ตามพ่อแกนะ แคปไว้นะแคปไว้ เอสขอดึงปลั๊กที่ชาร์จออกแป๊บนะครับ ไปกันต่อนะไปกันต่อเนาะอ่านี้สำคัญนะ ก็ ทีแล้วเข้าไหมเอ่ย แอดไปดูให้นะ งวดที่แล้วก็ยังไม่เข้านะครับยังไม่เข้าจะเข้าสามเจ็ดล่างนะครับ หลุดมาล่างเนาะ เข้าไปเข้าชุดล่างนะครับสำหรับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่เข้าเนาะ นี่ให้เจ็ดกับหกนะครับแต่ไม่มีเจ็ดสามเนาะ เลขเด่นเข้านะครับ เลขเด่นมาที่เจ็ดเนาะ หนึ่งสี่ ห้า ขีดสามเจ็ดครับ หนึ่งสี่ห้า สามเจ็ดนะครับ ใครที่ตามอยู่ก็มารับไปนะครับใครที่ตามอยู่ก็มารับไปสำหรับ ดวงมหาโชค สามเจ็ดตรงๆนะครับงวดที่แล้วเนาะ ข้างบนเข้าหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้าเข้าคู่โต๊ดนะครับ เข้าคู่โต๊ดเนาะ จะได้นะครับห้าหนึ่งสองถ้าเป็นห้าหนึ่งสี่ก็จะถูกโต๊ดนะครับ เคยให้เข้าโต๊ดอยู่นะครับ แต่งวดนี้ไม่เข้าเนาะไม่เข้าก็ตามต่อนะครับสำหรับท่านใดที่ตามนะครับ โอ้แคปนะครับสายแคป แคปเต็มหน้านะครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะไปกันต่อ ใช้เวลานานนะรอเพาะ รอผ่านฟ้านะกับจานเพชรบุรพาเนาะ จานบุรพานพรัตน์นะ พูดผิดนะจานบุรพานพรัตน์ ก็งวดที่แล้วให้ไปที่สามนะก็ออกสามเจ็ดเนาะ ออกสามเจ็ดนะครับเลขเด่นนะ หนึ่งสี่ห้า สามเจ็ดนะ ก็มาที่สามนะสำหรับ บูรพา ตามต่อนะวันนี้เนาะตามต่อ รอผ่านฟ้าก็เข้าไปที่สี่นะวันที่แล้วเนาะ ก็สอบผ่านนะรอผ่านฟ้า ก็ตามได้นะเป็นเลขน้อยตัวเนาะ ก็น้อยหางนะ ก็ให้มาที่สี่นะ ชุดจับคู่ก็จะมีสามเจ็ดนะสามเจ็ดเนาะ ที่เข้านะ ปากหลักสิบล่างนะมาที่สามเนาะ สามหลักหน่วยไม่ผ่านนะ สุดแค่สามหกนะ สามเจ็ดเนาะ แต้มเดียวนะแต้มเดียวก็ตามต่อนะตามต่อวันนี้เนาะ เลขเด่นปากหลักสิบล่างเขาให้สองกับสี่นะสองกับสี่ ก็แคบนะครับสายแคบเนาะ ไปกันต่อนะไปกันต่อเนาะ มาที่กำลังวันชนสูตรนะกำลังวันชนสูตร เมื่อที่แล้วสี่มานะแต่ว่าไม่มี สี่ห้าเนาะ ไม่มีสี่ห้านะแต่สี่มาอยู่นะ หนึ่งสี่ห้าสามเจ็ดนะ ผมมาที่สี่นะมาที่สี่ มาที่หน้านี้กันเลยนะครับ ครับเลขเพชรสี่ภาคครับสองหนึ่งเจ็ดห้านะครับสองหนึ่งเจ็ดห้า ก็เข้าสามเจ็ดนะครับ ดวง เอาตัวกันที่สามเจ็ด หนึ่ง สี่ห้าสามเจ็ดนะครับ ดวงดีดวงรวยนะครับ ดวงดีดวงรวยเข้าไปที่สามเจ็ดนะครับ ตรงๆเนาะ ก็ตามต่อนะครับ ตามต่อ เสียดายนะครับ สองตัวบนล่าง เลขเพชรสี่ภาคนะครับ สองหนึ่งเจ็ดห้านะครับ มาทั้งหมดนะครับ แต่ว่า ไม่มีเจ็ดสามไม่มีสี่ห้าเฉยนะครับ ใครที่ตามต่อก็มารับไปนะครับ แคปนะครับ สายแคป มาหน้านี้นะครับ หน้านี้เนาะ ก็ เลขดวงเลขรวยนะครับ มาดูของงวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วมาเต็มๆนะครับ แต่ว่าจับคู่ไม่ผ่านเนาะ มาคู่เลยนะครับ งวดที่แล้ว ใคร ที่ดูได้ไปก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วย หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด ก็ไปกันต่อนะ ไปกันต่อ เซียนอาพาโชคนะ มาที่เจ็ดเนาะ จะจับคู่ไม่ผ่านนะ ไปที่แปดเจ็ดกับเจ็ดเก้านะ ไปที่แปดเจ็ดกับเจ็ดเก้า ที่หน้านี้กันเลยนะครับ สำหรับ ยอดปาฏิหาริย์เนาะ เดี๋ยวแอดดูให้นะครับ งวดที่แล้วแอดจับ เอาไม่เข้านะครับ งวดที่แล้วยอดปาฏิหาริย์หลุดนะครับ หลุดเนาะ ไปเข้าเลขเด่น ของอาจารย์เพชรบุรพานะครับ ยอดปาฏิหาริย์ แปด สอง สาม สี่นะเลขเด่นเขาจะอยู่แบบนี้นะครับ งวดที่แล้วไม่เข้าเนาะ ต้องเอาไปเทียบนะเอาเทียบดูหลายๆสำนักนะครับ คอยนำไปใช้เนาะ อาจารย์บูรพานพรัตน์นะครับงวดที่แล้ว วิธีสามนะครับที่ได้ไม่มีสามเจ็ดนะครับหนึ่งสี่ สามเจ็ดนะครับ แคปไว้นะครับแคปไว้ให้แคป ของใหม่นะครับนี่ของใหม่เนาะ วันที่เลขเด็ดสี่ภาค เด่นสองกับห้านะครับสองกับห้าวันนี้ให้สามกับเจ็ดนะครับ สามกับเจ็ด ส่วนล่างก็เจ็ดกับศูนย์นะงวดที่แล้ววันนี้ให้แปดกับหนึ่งนะครับแปดกับหนึ่ง ก็แคปไว้แล้วก็ไปตามต่อนะไปตามต่อนะ หน้าปกหลังนะครับเจ็ดกับสอง งวดที่แล้วให้สองกับห้านะมาที่ห้าเนาะ มาที่ห้านะ ก็ผ่านนะเด่นสองตัวมาตัวนะงวดที่แล้ว ตามต่อนะวันนี้ วันนี้เห็นแวบๆก็น่าจะผ่านอีกนะเห็นแวบๆก็น่าจะผ่าน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก เอฟ ซี เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ